ครับ สวัสดีครับ ผม Eto Gamer นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม IRUNA อีกแล้วนะครับ ก็ มันคลิปนี้นะผมจะพาไปอัพ แอสไลเซอร์ นะครับผม เป็นอาวุธปลานะครับผมธาตุลมนะ เหมาะสำหรับนักฆ่า หรือสายอื่นก็อาจจะเอาไปเล่นได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ว่าอัพสามจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวหาก่อนนะ โอเค เจอแล้วผม ก็ดูรีวิวกันก่อน ก็มีธาตุลม อัตรา critical บวก สามสิบ ความแรงอาวุธบวก สามร้อย คิว delay ลบ ศูนย์จุดเจ็ด วินาทีนะครับผม โจมตี critical เพิ่มเติมเล็กน้อยตาม เอ จี ไอ นะครับผม อันนี้ก็เป็นรีวิวนะ แล้วก็มีของอัพ ก็มีดาบเล็กของอัศวิน เศษหินลอยได้ สามชิ้น แล้วก็ เอ่อ ลาลิมมาร์กนะครับผม ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะผมจะอ่านอย่างนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็เงินอีก สามแสนห้าหมื่นสปินหน้านะครับผม โอเค เมื่อดูรีวิวกันไปแล้วนะ เราพาไปหาของกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับผม เราต้องมี warp ก่อนนะ warp สองเมืองนี้ครับผม ก็คือหมู่บ้านอีโอริวนะ แล้วก็มีออโตก้า โอเค เดี๋ยวผมไปหาชิ้นแรกก่อนเลย ก็คือ ตัวนี้ เอ่อ ลาลิมานะครับผม ห้าชิ้นนะ อยู่เมืองนี้นะครับผม ก็คืออยู่ตรงนี้ ข้างบนครับผม ขวา map เดินไปเลยครับ มันจะ drop ห้าชิ้นนะ เป็นตัวแมงกะพรุน ตัวนี้ครับผม ลัมพูโมนะครับผม ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วย เป็นแมงกะพรุนตัวใสนะครับผม ก็เป็นขยะสามนะ ย้ำนะครับ ขยะสาม โอเคนะครับผม มารู้ ตัวนี้แล้วก็ไป เมือง ออโตกานะครับผม ชอบติดปากออโตกานะ ตั้งชื่อเมืองใหม่เขาเฉยเลย โอเค เมื่อวาร์ปมาแล้วนะครับ ก็เดินแล้วผม ล่างซ้าย map ฮะ คือตรงนี้นะ ล่างซ้าย map โอเค ต้อง dash แล้วล่ะ สักครู่นะครับ ก็ไปที่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าจะเข้าไปในโลกนั้นได้ก็คือต้อง quest ให้ถึงก่อนนะ ต้อง quest ให้ถึงก่อน เดี๋ยวผมพาไปดู เอ่อ อันนี้ก่อนละกัน เศษหินลอยได้นะ โอเค ไปนอนเอเวลที่ผิดปกติ โอเคครับผม ไปเลย มันอยู่ map แรกนะครับผม ตัวนี้เลยครับ นี่เลยครับ โอวัต โอวัต โอวัตนะ เป็นขยะสามเหมือนกันนะครับผม เป็นขยะสามเหมือนกันเศษหินลอยได้นะครับผม ใช้สามชิ้นนะฮะ ตัวนี้เลยนะครับ ดรอปง่ายอยู่ หรือเปล่า โอเค ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับผม เป็นเศษดาบเล็กอัศวินนะ ไม่ใช่เศษ ดาบเล็กของอัศวินนะ หนึ่งชิ้น เราก็เดินกลับกันก่อนเลย เห็นสองตัวนี้ไหมครับ ก็คือตัวเนี้ย เนี่ยไอตัวผู้หญิงเนี่ย แต่ว่าเราต้องไปสู้นะ คือกดเข้าไปสู้เลย โอเค เมื่อเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ นี่เลยครับ ตัวนี้เลย ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวผู้ชายนะครับ ตัวที่ถือดาบอะ เนี่ยครับ ตัวดำ ขนาดว่าไงวะเนี่ย ได ดำ ได ไม่รู้เหมือนกันอะอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะ ตัวนี้นะครับผมเป็น rare item นะ ย้ำนะครับ เป็น rare item ก็มันน่าจะมีหินสี แล้วก็ rare เป็นขยะ rare โอเคครับผม เมื่อได้แล้ว เมื่อได้ขยะมาแล้ว ไม่ใช่ขยะสิ เมื่อได้วัตถุดิบมาแล้วใช่ไหมครับ ก็ warp เลยครับโอบ้านิวริวไปอัพกันเลยดีกว่า โอเค เมื่อ warp มาแล้วนะ เดี๋ยวผมขอปลดล็อกอาวุธก่อนแล้วกัน สักครู่นะครับ โอเค ปลดล็อกเรียบร้อย ป่ะ อัพกันเลยดีกว่า มาที่ช่างตีเหล็ก ช่างตีอาวุธ ผลิตอาวุธ ก็หาเลยครับ แอสไลเซอร์ โอเค อัปเดต เรียบร้อย ก๊อกก๊อกก๊อก อัปเดตสำเร็จ โอเค เราก็ได้อาวุธธาตุลม อัพสามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย็ดเค เปลี่ยนด้วย จริงอ่ะ เย็ดเค อย่างเฟี้ยวท่านผู้ชม ผมอัดไอผมยัดสตุมไว้นะ โอเค เมื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า ก็ถือว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์ เป็นปลาลมเก่านะ แต่ว่า damage ก็ใช้ได้อยู่นะ สักครู่นะผมขอ ดึง buff ก่อน ไปตีกบกันเลยดีกว่า ธาตุลมใช่ไหม กบธาตุน้ำ โอเค ขอเปลี่ยนแหวนก่อนแล้วกันนะอันนี้ใส่แหวนกิเลสอยู่ ทำไมมนุษย์มังกร เดี๋ยวไปลองตีกบกันเลยดีกว่า โอเคหากบก่อน มีแหลกนิดนึง มานะ เดี๋ยวมานะ ไปไหนอะ โอเคบัฟก่อนแล้วกันนะ บัฟให้หมด เท่าไหร่บัฟให้หมดเลย น่าจะตายนะรู้สึก อันนี้กบอ่ะ นี่ อะไรวะเนี่ย ติดขีเท่าไหร่อ่ะติดขีสี่แสน ติดขีสี่แสนสอง แปดเจ็ดศูนย์เก้านะ ถ้าไม่ติดก็แสนเจ็ด ก็ถือว่าโอเคอยู่นะนักค่าวิวเท่านี้ ของเท่านี้นะ ดูซิ damage คงที่ไหม สี่สองเก้าสี่สี่ก็โอเค damage แกว่งนิดนึง ก็ถือว่าโอเคนะครับผม เล่นสนุกนะ ค่าวิวสูงเนี่ย ถือว่าตีมอนมันจะไม่ ไม่ติด stun ก็เถอะนะ แต่ว่าติด stun ทุกบอสครับผม ถ้าเวลสองร้อย ยี่สิบหรือสี่สิบนี่แหละ น่าจะสองร้อยผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน เรื่องติด stun อะ เพราะมันเป็น skill อะไรนะผมลืมไปละ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ จบแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็มีอะไรก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมอยากจะให้ทำอะไรก็ บอกได้ผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผมไซโยนาระจุ๊บป๊อก
Before I guess I miss you more. I miss, I miss you more. I guess I miss you.